วัสดีครับพบกับผมสามยอดคัดมวยเด็ดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นศึกพลังใหม่นะครับใครนะครับที่ยังไม่มีช่องทางติดปลายนวมกับเราวันนี้ หรือต้องการเข้ากลุ่มมวยหู 15 เซียนกับทางเรานะครับ สามารถกดเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ มาเลยดีกว่าครับคู่แรกนะครับ ผมให้ไปที่เด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับ ซ้อมมา 3 สัปดาห์ร่างกายไม่มีอาการบาดเจ็บฟิตเต็ม100%ครับเป็นมวยซ้ายนะครับ สูงยาวเข่าในเหนียวล็อกรัดตีแทงยับยัดไส้ปลายแรงแข็งแกร่งแน่นอนครับผมมาที่คู่ที่ 2 ครับผมให้ไปที่ลูฟี่นะครับซ้อมมา 1 เดือนที่สกลนครนะครับฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรง ขวางหน้าปั้มดีแข็งแกร่งคู่ที่ 3 นะครับผมให้ไปที่กำปั้นทองนะครับ ซ้อมมา 20 กว่าวันที่สวนอาหารปีกไม้นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ สภาพร่างกายเต็มร้อยนะครับมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ ดักสาดแข้งนะครับ ไล่แขนแทงเข่าเหลี่ยมเชิงดีนะครับมานะครับใครที่ยังไม่มีช่องทางไว้ติดปลายนวมกับเราวันนี้นะครับ หรือต้องการเข้ากลุ่มมวยหู 15 เซียนกับทางเรานะครับ สามารถกดเข้ามาดูที่หน้าโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ